ลองนึกภาพตามนะครับ กลางศตวรรษที่ 18 กรุงลิสบันประเทศโปรตุเกส ที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเมืองที่ต้องเรียกว่ารวยติดอันดับโลกเลย เป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นนิวยอร์กผสมลอนดอนในยุคนั้นเลย
ครับ เงินทองจากบราซิล เครื่องเทศจากเอเชียคือหลั่งไหลมาที่นี่หมดเลย ทั้งเมืองก็เลยเต็มไปด้วยพระราชวัง โบสถ์ที่แบบสร้างได้วิจิตรตระการตามาก
อลังการมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วภาพก็ตัดมาที่เช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1755 ซึ่งเป็นวันสมโภชนักบุญทั้งหลาย หรือ All Saints Day
เป็นวันสำคัญมากทางศาสนาคริสต์เลยนะคะ
ใช่ครับ ผู้คนก็แต่งตัวดีที่สุด ไปโบสถ์กันแน่นขนัด บรรยากาศคงจะดูขลังมาก แต่คำถามของการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อภัยพิบัติทางธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันถล่มลงมากลางเมืองที่เปี่ยมศรัทธา แถมยังเกิดในวันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปีด้วย แล้วเหตุการณ์นี้มันสั่นสะเทือนโลกตะวันตกไปได้อย่างไร
เรื่องนี้มันน่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวธรรมดาธรรมดานะคะ แต่นักประวัติศาสตร์เรียกมันว่าภัยพิบัติสมัยใหม่ครั้งแรกเลยทีเดียว
The first modern disaster.
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รัฐต้องลุกขึ้นมาจัดการวิกฤตอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันบังคับให้มนุษย์ต้องเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆ แล้วก็หันมาใช้เหตุผลกับวิทยาศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจโลกอย่างจริงจังมากขึ้น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลย9โมงครึ่งของเช้าวันนั้น เกิดอะไรขึ้นครับ
แผ่นดินเริ่มสั่นค่ะ แต่ที่มันผิดปกติมากๆ คือ มันไม่ได้สั่นแล้วหยุด มันมาเป็นระลอกใหญ่ ๆ ถึง 3 ครั้งซ้อน
3 ครั้งเลย
ค่ะ แล้วก็กินเวลานานมาก เกือบ 10 นาที
10 นาทีเลยเลยครับ ปกติแผ่นดินไหวที่เราเจอกันเนี่ยแค่ไม่กี่สิบวินาทีก็รู้สึกว่านานมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ 10 นาทีนี่คือยืนทรงตัวไม่ได้เลย ตึกรามบ้านช่องคงไม่ต้องพูดถึง ถูกต้องค่ะ มันนานพอที่จะทำลายทุกอย่างจริง ๆ ในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนะคะ เขาประเมินว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีขนาดรุนแรงมาก ตั้งแต่ 7.7 ถึง 9.0 ตามมาตราขนาดโมเมนต์เลย
เดี๋ยวๆนะครับ 9.0 นี่คือสเกลเดียวกับแผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดสึนามิ ที่ญี่ปุ่นหรือในมหาสมุทรอินเดียที่เราเคยได้ยินข่าวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระดับนั้นเลย
คือมันรุนแรงระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก แต่แรงสั่นสะเทือนที่มาถึงตัวเมืองลิสบอนเองก็ยังรุนแรงมหาศาลมาก ในระดับที่เรียกว่า extreme เลย
Extreme
ค่ะ คือมีบันทึกว่าพื้นดินแยกเป็นร่องลึกกว้างถึง 5 เมตรกลางเมืองเลย
โห แล้วสภาพเมืองเองมีส่วนทำให้มันเลวร้ายลงไหมครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะย่านใจกลางเมืองที่อยู่ติดแม่น้ำเทกัส ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ลุ่มต่ำที่เกิดจากการทับถมของดินตะกอน พอเจอแรงสั่นสะเทือนมหาศาลแบบนี้มันก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดินอ่อนตัวหรือ soil liquefaction
ดินอ่อนตัวหมายความว่าพื้นดินกลายเป็นเหมือนของเหลวอย่างนั้นเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ คือมันสูญเสียความสามารถในการรับน้ำหนักไปชั่วขณะ แรงสั่นสะเทือนก็เลยถูกขยายให้รุนแรงขึ้นไปอีก
อ๋อ
ทำให้อาคารในย่านนั้นพังทลายราบเป็นหน้ากลองเลย ในขณะที่ย่านที่อยู่บนเนินเขายังพอรอดไปได้บ้าง และภาพที่น่าสลดที่สุดก็คือ โบสถ์ที่เต็มไปด้วยผู้คน
ครับ ในวันศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ หลังคาหินขนาดใหญ่ของโบสถ์เหล่านั้น พังถล่มลงมา ทับผู้ศรัทธาที่กำลังสวดมนต์อยู่ข้างใน
ฟังและหดหู่มากเลยครับ คือคนที่เคร่งศาสนาที่สุด ไปโบสถ์ในวันสำคัญที่สุด กลับเป็นกลุ่มแรกๆที่เสียชีวิต แต่ผมเข้าใจว่ามันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ มันมีหายนะระลอกสองตามมาอีก
ใช่ค่ะ หายนะเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ประมาณ 40 นาทีต่อมา ผู้รอดชีวิตที่หนีตายจากซากตึกไปรวมตัวกันที่ริมแม่น้ำ
เพราะคิดว่าเป็นที่โล่งปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ แต่พวกเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดมาก คือน้ำในแม่น้ำมันลดระดับลงฮวบฮาบเลย
นั่นมันสัญญาณของสึนามิชัดๆเลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ แต่คนสมัยนั้นไม่มีใครรู้จักสัญญาณเตือนภัยนี้เลย ไม่นานหลังจากนั้นกำแพงน้ำขนาดยักษ์ก็ซัดเข้ามา
สูงขนาดไหนครับ
สูงตั้งแต่ 6 ถึง 20 เมตร ซัดเข้าถล่มท่าเรือและใจกลางเมืองที่พังอยู่แล้วซ้ำเข้าไปอีก คนที่อยู่ริมน้ำตอนนั้นแทบไม่มีโอกาสรอดเลย
20 เมตรนี่มันสูงเท่าตึก 6-7 ชั้นเลยนะครับ
ค่ะ แล้วมันไม่ได้เกิดแค่ที่ลิสบอนนะคะ ชายฝั่งทางตอนใต้ของโปรตุเกสโดนคลื่นสูงกว่า 20 เมตร ซัดถล่มป้อมปราการจนราบเลย แล้วคลื่นยังเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปไกลถึงหมู่เกาะแคริบเบียนเลยด้วยซ้ำ
แค่แผ่นดินไหวกับสึนามิก็หนักหนาสาหัสแล้ว แต่มันยังมีระลอกที่ 3 อีก
ค่ะ ระลอกที่ 3 คือ พายุเพลิง
อ๋อ
อย่าลืมนะคะว่านี่คือวัน All Saints Day ทุกโบสถ์ทุกบ้านจุดเทียนทิ้งไว้เพื่อประกอบพิธี
จริงด้วย พออาคารพังถล่มลงมา เทียนพวกนั้นก็กลายเป็นต้นเพลิงนับพันๆจุดพร้อมกันทั่วเมือง
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเมืองทั้งเมืองกลายเป็นกองไฟที่รอคนมาจุด ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วมากเพราะลมแรง กลายเป็นมหาเพลิงที่ควบคุมไม่ได้ เผาผลาญเมืองลิสบอนต่อเนื่องนานถึง 5-6 วัน
5-6 วันเลยเหรอครับ
ค่ะ มีบันทึกว่าความร้อนมันรุนแรงมากจนคนที่อยู่ห่างจากเปลวไฟ 30 เมตร ยังเสียชีวิตได้
เพราะขาดออกซิเจนหายใจ
ใช่ค่ะ ไฟนี่เองที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่รอดจากแผ่นดินไหวและสึนามิไปจนหมดสิ้น
ความสูญเสียมันมหาศาลขนาดไหนครับ พอจะมีตัวเลขประเมินไหม
ตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่แน่นอนค่ะ แต่คาดว่าอยู่ระหว่าง 30,000 ถึง 60,000 คน
โอ้โห
ส่วนความเสียหายทางวัตถุคือ 85%ของอาคารในเมืองพังพินาศ แต่ที่น่าเสียดายยิ่งกว่านั้นคือความสูญเสียทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่าไม่ได้เลย
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างพระราชวังริเบรา ซึ่งเป็นที่ประทับของกษัตริย์ ถูกทำลายไปพร้อมกับหอสมุดหลวง ที่เก็บหนังสือหายากไว้กว่า 70,000 เล่ม
70,000 เล่ม
ค่ะ แล้วก็ผลงานศิลปะของจิตรกรเอกอย่างทิเชียนกับรูเบนส์ก็มอดไหม้ไปในกองเพลิง
โอ้โห เหมือนหอสมุดแห่งชาติกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถูกเผาไปพร้อมๆกันเลย ความทรงจำของจักรวรรดิถูกลบหายไปในวันเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ หอจดหมายเหตุหลวงที่เก็บบันทึกการเดินทางต้นฉบับของนักสำรวจชื่อดังอย่างวาสโกดากามาก็หายไปด้วย
โอ้โห
หรือแม้แต่โรงอุปรากรแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดได้แค่ 7 เดือน ชื่อ Phoenix Opera
โรงละครฟีนิกซ์แต่กลับไม่ได้เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านเหมือนในตำนาน
เป็นตลกร้ายจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ถ้าใครไปลิสบัน จะยังเห็นซากของอารามคาโม ที่หลังคาพังถล่มลงมาเหลือแต่โครงสร้าง คือเขารักษามันไว้แบบนั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงเหตุการณ์ครั้งนี้โดยเฉพาะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่การสูญเสียทางวัตถุค่ะ แต่มันคือการสูญเสียจิตวิญญาณและอัตลักษณ์ของชาติไปเลย
พอความเสียหายมันรุนแรงขนาดนี้ โดยเฉพาะการที่โบสถ์พังทลายในวันศักดิ์สิทธิ์ ผมนึกภาพคนสมัยนั้นไม่ออกเลย ในยุคที่ศาสนามีอิทธิพลสูงสุด พวกเขาจะอธิบายเรื่องแบบนี้กันยังไง มันต้องเกิดคำถามใหญ่แน่ ๆ ว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่
นั่นคือใจกลางของวิกฤตเลยค่ะ คำถามที่ทุกคนถามกัน และมันสั่นสะเทือนไปทางยุโรปก็คือทำไมพระเจ้าผู้เปี่ยมเมตตาถึงทำลายโบสถ์ที่เต็มไปด้วยผู้ศรัทธาในวันสำคัญ แต่กลับปล่อยให้ย่านโคมแดงที่เต็มไปด้วยบาปรอดพ้นจากความเสียหาย
โอ้โห คำถามนี้แรงมากนะครับ มันท้าทายความเชื่อโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ นี่คือวิกฤตทางเทววิทยาที่เรียกว่าเทียวรสีคือการพยายามหาเหตุผลมาอธิบายความยุติธรรมของพระเจ้า แน่นอนว่าฝ่ายศาสนานำโดยนักบวชเยซูอิตชื่อกาเบรียลมาลากริดา ก็ออกมาประกาศทันทีว่านี่คือบทลงโทษจากสวรรค์
ต่อบาปของชาวเมือง
ถูกต้องค่ะ เขาเรียกร้องให้คนเลิกสร้างเมือง แล้วหันไปสวดมนต์สำนึกบาปแทน
ซึ่งมันคงไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ในเมื่อมีคนเจ็บคนตายเต็มไปหมด
ไม่เลยค่ะ มันเลยเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายศาสนา ที่ยังยึดติดกับคำอธิบายเรื่องเหนือธรรมชาติ กับฝ่ายรัฐที่มองว่านี่คือปัญหาที่ต้องแก้ไขด้วยเหตุผลและวิธีการที่เป็นรูปธรรม
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการพังทลายของกรอบความคิดแบบยุคกลางที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นการกระทำของพระเจ้าโดยตรง
พอความคิดแบบเก่าเริ่มสั่นคลอน ผมเดาว่ามันคงเปิดพื้นที่ให้เหล่านักคิดนักปราชญ์ในยุคนั้น เข้ามาถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลย
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในหมู่ปัญญาชนยุคเรืองปัญญาทั่วยุโรป คนแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือวอลแทร์ ปราชญ์ชาวฝรั่งเศส เขาเขียนบทกวีออกมาโจมตีปรัชญาโลกสวยหรือ optimism ที่เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ซึ่งไอเดียแบบ optimism ที่โวลแทร์โจมตีเนี่ย มันเหมือนกับความคิดที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
การที่เมืองทั้งเมืองพังพินาศแล้วมีคนตายนับหมื่น มันคงยากที่จะมองว่าดีจริง
ถูกต้องค่ะ วอลแทร์บอกว่าลิสบอนคือหลักฐานที่เถียงไม่ได้ว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่ไร้เหตุผล มนุษย์ต้องลุกขึ้นมาใช้สติปัญญาแก้ปัญหาเอง ไม่ใช่นั่งรอความเมตตาจากสวรรค์
ๆ ครับ
แต่แล้วชองยักษ์รุสโซต้องออกมาโต้แย้งวอลแทร์ด้วยมุมมองที่น่าสนใจมาก
เขามองต่างออกไปยังไงครับ
รุสโซบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของธรรมชาติหรือพระเจ้า แต่เป็นความผิดของมนุษย์เอง
มนุษย์เองเหรอครับ
ค่ะ ที่ไปสร้างเมืองแออัดยัดเยียด สร้างตึกสูง 6-7 ชั้นในพื้นที่เสี่ยงภัย เขามีประโยคเด็ดว่า ธรรมชาติไม่ได้สร้างบ้าน 20 พันหลังไว้ที่นั่น
โอ้โห นี่มันความคิดที่ทันสมัยมากเลยนะครับ เหมือนกำลังพูดเรื่องการวางผังเมือง กับความเปราะบางทางสังคมเลย คือเขาไม่ได้โทษตัวแผ่นดินไหว แต่โทษการตัดสินใจของมนุษย์ที่ทำให้ภัยพิบัติมันรุนแรงขึ้น
ใช่เลยค่ะ นี่คือรากฐานของสังคมศาสตร์สมัยใหม่เลย ส่วนนักปรัชญาอีกคนคืออิมานูเอล คานในเยอรมนี เขาก็พยายามอธิบายแผ่นดินไหวด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ถึงทฤษฎีเรื่องก๊าซร้อนใต้ดินของเขาจะไม่ถูกต้องนะคะ แต่ความพยายามที่จะหาสาเหตุทางกายภาพ แทนที่จะโทษเรื่องบาปบุญคุณโทษ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่วิทยาศาสตร์แผ่นดินไหวในเวลาต่อมา
ท่ามกลางความโกลาหลทางความคิด แล้วก็ซากปรักหักพัง ก็มีคนหนึ่งที่ต้องก้าวเข้ามาจัดการเรื่องทั้งหมดนี้จริง ๆ เขาคือใครครับ
เขาคือมาคิสเดอปอมบาบาวค่ะ เป็นรัฐมนตรีคนสำคัญของโปรตุเกสในตอนนั้น เป็นคนที่เฉียบขาดแล้วก็มองการไกลมาก
ครับ
มีคนถามเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับเมืองที่พังไปแล้ว เขาตอบกลับด้วยประโยคอมตะว่า ฝังคนตายและเยียวยาคนเป็น
Bury the dead and feed the living ฟังดูเป็นคนเด็ดขาดและเน้นการปฏิบัติมาก ๆ ในทางปฏิบัติเขาทำอะไรบ้างครับ
เขาลงมือทำทันทีเลยค่ะ อย่างแรกที่น่าทึ่งและขัดแย้งกับความเชื่อมากๆ คือการจัดการกับศพ
ครับ
เขาตัดสินใจนำศพทั้งหมดบรรทุกเรือไปทิ้งกลางทะเลลึก เพื่อป้องกันโรคระบาด
ซึ่งขัดกับพิธีทางศาสนา
อย่างรุนแรงเลยค่ะ แต่เขาเลือกสาธารณศพก่อน จากนั้นก็ส่งทหารเข้าคุมเมือง ป้องกันการปล้นสะดม แขวนคอโจรให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ควบคุมราคาสินค้าไม่ให้พ่อค้าฉวยโอกาสขึ้นราคา
นี่คือต้นแบบของการจัดการภัยพิบัติโดยรัฐที่เราเห็นในปัจจุบันเลย
ใช่เลยค่ะ State-led Disaster Management
หลังจากจัดการเรื่องเฉพาะหน้าแล้วคำถามใหญ่ก็คือ จะเอายังไงกับเมืองที่พังไปเกือบทั้งเมืองครับ เขาสร้างมันกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ เขาไม่ซ่อมแต่เขาสร้างใหม่ทั้งหมด ด้วยแนวคิดแบบยุคเรืองปัญญาเลย
อ๋อ
ย่านใจกลางเมืองที่เคยเป็นตรอกซอกซอยแคบๆ ก็ถูกเปลี่ยนเป็นถนนกว้างๆ ตัดกันเป็นระเบียบแบบตารางหมากรุก เพื่อให้ลมพัดผ่านได้ดี แล้วก็ง่ายต่อการอพยพหนีไฟด้วย
แล้วเรื่องการรับมือแผ่นดินไหวล่ะครับ เขาคิดถึงเรื่องนี้ด้วยไหม
นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดเลยค่ะ เขานำนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่เรียกว่ากาโยลาปอมบาลินา
หรือว่ากรงปอมบาล
ใช่ค่ะ Pombaline Cage
กรงคำว่ากรงนี่คือมันเหมือนเป็นโครงสร้างไม้ที่เข้าไปหุ้มตึกจากข้างในไว้เหรอครับ เพื่อให้มันโยกได้แต่ไม่ถล่ม
ใช่เลยค่ะ คุณเข้าใจถูกเผงเลย มันคือโครงสร้างไม้สามมิติที่ฝังเข้าไปในกำแพงอิฐทำหน้าที่เหมือนโครงกระดูกที่เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับอาคาร
อ๋อ
เวลาเกิดแผ่นดินไหว โครงไม้นี้จะช่วยซับและกระจายแรงสั่นสะเทือนทำให้อาคารไม่พังถล่มลงมาทั้งหลัง เป็นเทคโนโลยีต้านแผ่นดินไหวรุ่นแรกๆของยุโรปเลยค่ะ
แล้วเขาทดสอบมันยังไงครับ ในยุคนั้น
มีบันทึกว่าเขาให้ทหารเดินสวนสนามย่ำเท้ารอบๆอาคารจำลอง
เพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือน
ใช่ค่ะ เลียนแบบแผ่นดินไหว ก่อนที่จะอนุมัติให้สร้างจริง ถือเป็นการทดสอบโครงสร้างในยุคแรก ๆ เลย
สุดยอดมาก คือไม่ได้แค่สร้างเมืองให้สวย แต่สร้างให้รอดด้วย แต่ที่ผมทึ่งที่สุดคือ ปอมบามไม่ได้หยุดแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เขาต้องการจะเข้าใจตัวแผ่นดินไหวด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาก้าวล้ำกว่าคนในยุคเดียวกันมาก ในปี 1756 หนึ่งปีหลังเกิดเหตุ ปอมเบาได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เขาส่งแบบสอบถาม 13 ข้อที่เรียกว่าอินเคริโตไปยังทุกตำบลทั่วประเทศ
เขาส่งแบบสอบถามไปทำไมครับ ถามเรื่องอะไรบ้าง
เขาต้องการรวบรวมข้อมูลเชิงประจักษ์ให้ได้มากที่สุดค่ะ คำถามนี้ละเอียดมาก เช่น แผ่นดินไหวเริ่มเมื่อไหร่ นานกี่นาที
ครับ
ทิศทางการสั่นมาจากทางไหน ระดับน้ำในบ่อเปลี่ยนแปลงไหม ได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องจากใต้ดินหรือเปล่า สัตว์มีพฤติกรรมแปลกๆไหม
โอ้โหนี่ฮอนคือการทำวิจัยภาคสนามขนาดใหญ่เลยนะครับ เขาไม่ได้พึ่งพาคำอธิบายทางศาสนา แต่ต้องการข้อมูลดิบเพื่อมาวิเคราะห์
ใช่ค่ะ นี่คือความพยายามครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่ใช้วิธีการทางสถิติและข้อมูลภาคสนาม เพื่อศึกษาแผ่นดินไหวอย่างเป็นระบบ ข้อมูลที่รวบรวมได้จากแบบสอบถามนี้เอง ที่นักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ยกย่องให้เป็นจุดกำเนิดของแผ่นดินไหววิทยา
Seismology
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนจากการคาดเดาเรื่องเหนือธรรมชาติ มาสู่การแสวงหาความจริงด้วยข้อมูล
ฟังมาทั้งหมดแล้ว แผ่นดินไหวลิสบอน 1755 เนี่ย มันเป็นมากกว่าภัยพิบัติจริง ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นการสั่นสะเทือนทางปัญญาที่ปลุกยุโรปให้ตื่นขึ้นมาเลย
มันคือจุดเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ มรดกที่เหตุการณ์นี้ทิ้งไว้ให้โลกเรามีมหาศาลมาก ทั้งจุดกำเนิดของวิทยาศาสตร์แผ่นดินไหว ต้นแบบของวิศวกรรมต้านแผ่นดินไหว และการวางผังเมืองที่ปลอดภัย
ครับ
มาตรฐานใหม่ของการจัดการภัยพิบัติโดยรัฐ และที่สำคัญที่สุดมันคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ผลักดันสังคมตะวันตก ให้ก้าวจากยุคแห่งศรัทธา ไปสู่ยุคแห่งเหตุผลอย่างเต็มตัว
เพราะฉะนั้นการล่มสลายของลิสบอนในวันนั้น จึงไม่ใช่จุดจบ แต่กลับกลายเป็นการเกิดใหม่ของทั้งตัวเมือง และของจิตวิญญาณสมัยใหม่ ที่เชื่อมั่นในสติปัญญาของมนุษย์ ในการเผชิญหน้ากับธรรมชาติ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ
ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักหน่อยค่ะ
ครับ
การถกเถียงระหว่างรุสโซกับวอลแทร์ในวันนั้น จริง ๆ แล้วมันก็ยังดำเนินมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เวลาเกิดภัยพิบัติร้ายแรงขึ้น ทุกวันนี้เรายังมองว่ามันเป็นแค่โชคร้ายทางธรรมชาติ หรือการกระทำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน และเรามองเห็นความรับผิดชอบที่เกิดจากการตัดสินใจของมนุษย์เองมากเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่ตั้งของเมือง การสร้างสังคมที่เปราะบาง หรือวิถีชีวิตที่ส่งผลกระทบต่อโลกของเรา นี่คือคำถามที่ลิสบอนปี 1755 ได้จุดประกายขึ้น และดูเหมือนว่าเราในยุคนี้ก็ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ